ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาตัดกิ่งมะม่วงนะ อยู่สูงด้วยนะครับ เรายืดด้ามสุดแล้วนะ เรายืดด้ามสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเลยนี่ สุดแล้วนะ สุดแขน สุดแขนเลย อึ๊บ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ดูดิครับทุกคน นี่ นี่ โห กิ่งมะม่วงนะ สบายบือเลย ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องไปเลื่อย ไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับ โอ้โห ไม่เสียแรง ไม่เสียเวลา เดี๋ยวจะตัดกิ่งมะม่วง กิ่งที่ตัดลงมานี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่ ปึ๊บ เข้าไปนะครับ ขอแค่มันเข้าเนี่ย เข้าปากกรรไกรได้นะ นี่ดูเลย ชัดไหมพี่เซมิน
ชัดอยู่
ชัดอยู่นะ อ่ะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ง่ายเกิน ง่ายเกิน แทบไม่ออกแรงเลย ดูดิ โอ้โห ดูทุกคน ดีจริง นี่ แต่เน้นย้ำนะครับ ซื้อให้ถูกตัวนะ อย่าไปซื้อของลอกเลียนแบบนะครับ เน้นซื้อเป็นของแท้ไปนะ ใช้งานได้ดีๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเซียนเอกจะปักตะกร้าให้ด้านล่างนะครับ ลองเข้าไปกดดู กดเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ เน้นนะ ยิ่งเป็นด้ามส้มเนี่ย ตัวเนี้ยดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตัดเศษมันนะ เอาไปทิ้งแยกออกจากกันหน่อย โอ้โห ดู โอ้โห ดู โอ้โห ถ้ามีตัวนี้นะ โอ้โห ไม่ต้องมานั่งฟันเลยดูดิ นี่เห็นปะ โอ้โห นี่จบเลย ไม่ต้องมานั่งฟันเลย แจ๋วว่ะ โอ้โห ยอมรับเลยตัวนี้นะครับ สมคำล่ำลือที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์อยู่ตอนนี้เลยครับ สำหรับเจ้ากรรไกรตัวนี้นะ ไปเลือกซื้อกันได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ